เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง พระเจ้าในโขง วัดพญาวัด อำเภอเมืองจังหวัดน่าน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือพระพุทธรูปมรดกล้ำค่าของเมืองไทยเล่ม2ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ พระเจ้าในโขง เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย วัสดุปูนปั้น ขนาดหน้าตักกว้าง 1.80 เมตร ศิลปกรรมแบบหริภุญชัย ประดิษฐานในซุ้มมีลวดลายปูนปั้น งดงามวิจิตรฝีมือช่างโบราณ เป็นพระประธานในอุโบสถ ในอดีต พระเจ้าในโขงเป็นพระพุทธรูปไม้ลงรักปิดทอง ต่อมาเมื่อองค์พระชำรุด จึงได้ทำการบูรณะ และพอกปูนทับจึงมีลักษณะดังเช่นปัจจุบัน คำว่าโขง หมายถึงซุ้ม ดังนั้นพระเจ้าในโขงจึงหมายถึงพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในซุ้ม วัดพญาวัด เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน สันนิษฐานว่า สร้างเมื่อ600 ปีมาแล้ว ชื่อวัดพญาวัด ปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์บางฉบับ อาทิพงศาวดารล้านนา และพงศาวดารเมืองน่าน ซึ่งอาจแสดงถึงสถานภาพ ในความเป็นวัดที่มีความสำคัญต่อเนื่องโดยตลอด วัดแห่งนี้เป็นปูชนียสถานที่เก่าแก่และสำคัญมาตั้งแต่อดีตกระทั่งปัจจุบัน เจดีย์จามเทวี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระธาตุวัดพญาวัด ลักษณะเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม ส่วนฐาน ทำเป็นหน้ากระดานสี่เหลี่ยมซ้อนกันสี่ชั้น มีชั้นบัวหงายขั้นฐานบัวลูกแก้วย่อเกต แต่ละชั้น มีซุ้มจระนำก่อยอดเป็นรูปวงโค้ง ประดับลายปูนปั้น ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางประทับยืน ซึ่งรูปแบบของเจดีย์องค์นี้ จัดเป็นเจดีย์แบบพิเศษ พบเฉพาะในศิลปะแบบล้านนาระยะแรก คือปีพุทธศักราช 1993 ถึง 2102 เท่านั้น นอกจากนี้ภายในวัดพญาวัด ยังมีศาลเป็นที่ประทับของพระนางจามเทวี โดยมีรูปปั้นของพระองค์ท่านประทับอยู่ และด้านขวาของพระนางจามเทวี มีรูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช องค์สีทองประทับอยู่ ด้านข้างของศาล สร้างลักษณะคล้ายถ้ำ ภายในมีรูปปั้นปู่ชีวกะโกมารภัจวัดนี้มีลวดลายปูนปั้นศิลปะล้านนาที่งดงามมาก เช่นรูปปั้นพญานาคบนราวบันไดทางขึ้น และซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถ ภาพแกะสลักนูนสูงหน้าประตูทางเข้าพระอุโบสถ มีความงดงามมาก มีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองน่าน ควรหาโอกาสไปเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370